พุงเยอะแยะที่เกิดอ่ะ ไม่ไม่ไม่คืนนี้ก็ต่อเช้าให้เกิด ไม่รู้เกิดกี่ตัวลุนลุน นอนเหนื่อยอ่ะนอนเหนื่อยอ่ะ หมดแรงไงเว้ยหมดแรงไงเว้ย ฮะ ตัดปื้อมั้ง กินข้าวไม่หมดเลยวันนี้ข้าวกินไม่หมดเลยอ่ะ กินไม่ลดแล้วเนี่ย เกิดกี่ตัวว่าของมันว่า ปุ่งเยอะอย่างแรงไงปุ่งเอ็งอย่างแรงไง น้องมีน้ำเลยยังว่าที่เกิดรู้แล้วว่าของมันว่าฮะ เหนื่อยไหมนี่เหนื่อยไหม เออ เออนอนได้ดูเว้ยมันจะเกิดแล้วเว้ยพุงเยอะอย่างแรงแล้วเว้ย นี่ธรรมดาถ้าเลี้ยปานนี้ลุกขึ้นแล้วแหละแต่นี่มันลุกขึ้นไม่รอดแล้วมันไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยแล้ว มันจะเกิดแล้วเมื่อคืนนี้ก็ต่อเช้าแล้วเกิด ได้มีล้านเลยเว้ยตาเลนได้มีล้านเลยเว้ยรอบนี้เว้ย